เผือกตัวแรกของสนามนี้นะครับ
ค่ะ เพศเมียนะคะ
เพราะว่าเพศผู้เขายังตามเราไม่ทันนะครับ ฝั่งนู้นยังประกวดควายดำอยู่นะครับ
<laughs> เราจะได้ก่อนนะคะตอนนี้
เราได้ก่อนครับเราชนะ
เราได้ก่อนนะคะ
ชนะเขาสำนีก็ดีใจพี่น้องเด้อ
<laughs> ค่ะ
เอาละครับมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
กำลังใจนะคะให้กับน้องนะคะน้องๆควายเผือกนะคะ วันนี้น่ารักมากๆเลยทั้งกองเชียร์นะคะ แล้วก็ทั้งน้องๆนะคะ ทั้ง 6 สาวงามของเราในสนามตอนนี้
กองเชียร์ลำปางอยู่ไหนเอ่ย ขอมือหน่อยครับโอ้โหมาไกลนะครับ
ลำปางมาแล้วค่ะลำปาง
วันนี้มี2ตัวนะครับที่ผ่านเข้ารอบนะครับ จากจังหวัดลำปาง
ค่ะ
กาฬสินธุ์อยู่ไหนครับ ทีมงานพ่อต้อมฟาร์มครับ ยังเหนียวแน่นนะครับ
เป็นพี่น้องกันเบิดแล้วได้บัดเนี่ย
อุดรธานี
ตบเบิดสุบายเลขเอาหล่นเนาะแม่เนาะเนี่ย
เป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ สารคามอยู่แน่นอนครับไม่ถามแล้วกันนะครับ
<laughs>
รอกรีดอยู่แล้วสิ
ไปถามพี่น้องเอ้ยถามพี่น้องทั้งสารคามเนี่ย
หยอกหยอกนะครับหยอกหยอกนะครับ
เออ
บรรยากาศผ่อนคลายนะครับ
ค่ะ
มีแต่มิตรภาพพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับ พี่น้องวงการควายก็มีความอบอุ่นนะครับ
ค่ะ
สังเกตได้จากสภาพอากาศนะครับ อบอุ่นมากๆเลยนะครับ
อบอุ่นมากนะคะตอนนี้เริ่มเปียกหมดแล้วนะคะ <laughs> ด้วยความอบอุ่น
ก่อนที่เราพูดหยอกล้อสนุกสนานกับท่านผู้ชมไป ท่านกรรมการกำลังคิ้วขมวดอยู่กับน้องควายในสนามนะครับ
คิวขมวด ค่ะยกความนะคะเครียดให้กับท่านคณะกรรมการนะคะ ความผ่อนคลายเป็นของกองเชียร์แล้วก็ทีมพิธีกรก็แล้วกันค่ะ
เรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของความสมส่วนของลำตัวก็ยังเป็นส่วนสำคัญของคะแนนนะครับ ก็ต้องมองที่ลำตัวก่อน ดูความสมส่วนนะครับ ดูความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะพิจารณาในเรื่องของผิวพรรณ
ค่ะ ค่ะ
ค่อยดูจุดกระจุดดำกันอีกทีนะครับ ว่ามีมากน้อยแค่ไหน
นะคะเป็นลักษณะอัตลักษณ์นะคะ จุดเด่นของควายเผือกนะคะ การตัดสินก็จะต่างกันเล็กน้อยนะคะ เรื่องผิวนะคะ เรื่องสีผิวและก็เม็ดสีผิวค่ะ
หลังจาก